สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Toyota New Fortuner ครับผมเป็นตัว 2.7V นะครับผมเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับคันนี้นะฮะขับ 2 ครับผมแล้วก็รถปี 2016 นะครับ มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยนะครับผมเป็นรถปี 2016 แล้วก็เป็นตัว Fortuner โฉมหน้า New นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินนะครับค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะครับ ส่วนราคาตั้งขายนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่เพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่า 729,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเบื้องต้นครับมดจะพามาชมภายในภายนอกกันเลยนะครับมาเริ่มกันจากด้านตัวไฟหน้านะครับเข้ามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แบบนี้ตัดไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดคิ้วกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Toyota โครเมียมตรงกลางนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับคาดคิ้วโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับผมด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวมุกนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับมือจับประตูปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้งหมด 4 บานเลยนะครับคู่หน้าเป็นตัวระบบ smart keyless แบบนี้นะฮะเบาะด้านภายในนะครับผมเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับผมฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับเลยนะครับแล้วก็ ตัว กระจกนะครับผมเป็นตัวกระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานนะครับแล้วก็ตัว central lock ไฟฟ้าปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับตัวปุ่ม Push Start หรือปุ่ม Engine Start นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะครับภายในห้องโดยสารครับเลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปนะครับอยู่ที่ 168,000 กิโลเมตรนะครับผมเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะครับผมรับมาจากมือเจ้าของแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้นะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่ออกศูนย์ออกโรงงานติดรถมาเลยนะครับแล้วก็แอร์เป็นระบบดิจิตอลตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะฮะตัวนี้มีให้เรียบร้อยแล้วก็จุดวางแก้วน้ำตรงกลาง 2 จุดนะครับผมซ้ายขวาแล้วก็ตัวกุญแจออกป้ายแดง 2 ดอกครบๆนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้แบบระบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัว Eco Mode และ Power Mode นะครับตัว Drive Mode มีให้ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเหมือนเป็นตัว เชื้อเพลิงดีเซลเลยนะครับตัว 2.4 นั่นเองนะครับผมแต่ว่าคันนี้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผมที่หลาย ๆ ท่านกำลังตามหาและมองหากันอยู่นะครับผมมีน้อยมาก ๆ เลยนะครับผมมดบอกเอาไว้เลย ตัวเพดานนะครับผมเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ราวทั้งหมด 3 ตอนนะครับด้านบนเป็นตัว power outlet แล้วก็ตัวหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์ครับตัวเจ้าของเก่าครับเสริมเป็นตัวพรม 3D แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะไฟท้ายไฟด้านหลังก็เรียงเป็นเส้น Full LED แบบนี้นะครับ เป็น Light Guiding หล่อๆ สวยๆ แบบนี้เลย สปอยเลอร์ติดออกศูนย์ออกโรงงาน แล้วก็มีเป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะฮะ เปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็หัวน็อตครับเดี๋ยวพาไปดูตัวเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็ตัว รอยสติกเกอร์นะครับ ติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะครับ ตัวรอยเม็ดอาร์คครับเรียงเดิมสวยๆเดิมออกจากโรงงานเลยซ้ายขวาครับ แล้วก็หัวน็อตครับ ไม่เคยมีรอยแกะรอยถอดหรือรอยขันใดๆทั้งสิ้นเลย โครงสร้างรถเดิมๆทั้งหมดนะฮะบอดี้รถเดิมๆครับ ไม่เคยมีตัดแต่งหรือว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็เป็นตัวหายากมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวโมจะพามาชมทั้ง 4 ด้านเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่ครับผมเป็นตัว PPV ยอดฮิตติดตลาดนะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัวหายากด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.7 นะครับผมขับ 2 นะครับผมราคาตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับหรือมองหาอยู่ครับติดต่อมาหากับมดได้เลยนะครับผมไม่ว่าซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยนะครับผมลองเข้ามาดูรถตัวจริงชมรถตัวจริง นัดวันมาทดลองขับกันได้เลย หรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสาร รายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านนะครับผมเพิ่มเติมได้เลยโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 ครับ 2739 นะครับและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับยังไงไม่ทิ้งลิงก์ contact หรือว่าช่องทางติดต่อนะครับเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปทั้งหมดนี้เลยลองคลิกติดต่อมาหากับมดกันมาดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ